เอาเป็นวิธีเดิมที่ได้
อู้หมอนได้ไหมอ่ะจับเดียว
ครับ
เนาะ
อืม
ปลูกได้กี่ปีแล้วครับ
โอ้มาหลายปีแล้วครับเป็น ห้าหกปีแล้ว
เนี่ยนะเป็นหน่อไม้หวานแล้วหน่อไม้ยัง
ครับครับ น้องไม่หวาน
เป็นต้นวงหรือเป็นจะได้ต้น
เป็นเป็นน้องหวานครับ
หน่อหวานเลยเหรอ
ครับครับครับน้องหวานน่ะเป็นเป็นห้องน้องหวานมันมันมาจากใต้หมดเนาะน้องมันนี่น้องมาเจมมาเจมมาเขาของเขาเนี่ยน้องหวกน้อง
คน คนขุดหน่อขายกินกันล่ะ
ครับ ขายกัน
ปกติมันออกมัน ออกตรงนะครับ
ครับ
อันนี้มันแปลกก็เปิดจะ
เออนี่แปลกนี่มันออกแปลก
นี่ออกมาจะได้นี่
เออมันออกมาโคตร
ออกมายังหนักเลย
เออ
มันออกมาจะได้เอา
เดี๋ยวบอกหูนะกำลัง
เอาลองคดมายังหนักเลยก็พอละกี่มันละกี่คนมันละ
แม่แม่เออ แรงมากฮะ
อ่า
แปลกแปลกแปลกเนาะเนี่ย
เออ เออ
กูกูข้างมันจะออกสูงที่นี่หมดละ
เออ
เออ
ปกติออกตรงเลยเนาะ
ครับ
อันนี้มาจะได้
บอกหูนะอันนี้ครับเอออันนี้ไทยออกที่นี่เลย
ตรงนี้เลย เออออกมายังหนักเลย
เออวิ่งอย่างหนักเลย ครับ
หน่อไม้อย่างเนาะ
บนห้องน้องหวาน
หน่อหวานหน่อไม้พญานาค
ครับ เออน้องหวานน้องไม่พญานาค เออ สมมติ
เลยแล้วเนาะ เดี๋ยวลองเก่งไปก่อนลองใจกี่ไหม
เออเออโอ้โหเลขมันมันนับวัตถุ
เดี๋ยว เก่งก่อน น้ำทุกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด
อ่าแปดเอามาหน่อยหัวหน้าหัวแปดเราไปลืม
แปด แปดดอก
อืม
อืมหัวแปดแน่นอน
ครับ
อืม แปดอย่างแปดเก้า
บอกหัวไปหัว อ่าเขาเกิดสบายมาก
แปด เออแปด
เออ
แปดด้วยมัน
เดี๋ยวนี้ว่าเป็นโนเป็กโนเป็ก
เออนอแปด
โนเป็ก
นอไม่หวาน
เออน้ำไม่หวาน
ปลูกกี่ปีแล้วก็เนี่ยห้าปีแล้ว
บืนห้าหกปีมาแล้วบึน
อืม งาม
ครับครับงามจ้ะ ขึ้นมาใหญ่พญานาคเลย
มาที่นี่เนาะ
ครับครับเออแปะ
ยาวสักกี่เมตรนี่เมตรสองเมตรมั้ง
โอ้นี่ประมาณเจ็ดสองเมตรแล้ว
สักสองเมตรเนาะ
ไม่ห้าสิบขึ้นละนี่
เนี่ยนะ
อืม ไม่ไม่หยุดแล้วละนี่นี่ห้าสิบมันตองถึงยอด
เมตรถึงเนี่ยเมตรถึงเนี่ยเนาะ
ยอด เออไม่ห้าสิบอืม
เมตรห้าสิบเนาะ
ครับ
เอากี่เนาะ
เตี้ยไปเตี้ย
ปล่อยเนาะ
ก็ท้องทุก
ต้องสุก
ทองสุก
อืมอืม
ว้าว้าปีพอดีเลยเอาคนนั่นนู่น
หนึ่งว่า